โอ้ อันนี้เราเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม ก็สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ Gibpuri นะคะ ในเกม Among Us โหมด ขาวดำนะคะ ใครปิดไฟอ่ะ อุ๊ย ดูยากจังเลยค่ะเนี่ยชื่อทุกคนเหมือนกันไปหมดเลยนะคะ แถมสีก็เทาๆเข้มๆ ดูยากมากเลยอ่ะ แล้วใครปิดประตูวะเนี่ย เดี๋ยว คนทางซ้ายนั่นไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหมโอเคระแวงอ่ะ โอเค ไม่มีศพไม่มีอะไรนะคะ โอเค ขอ โอ้แล้วนี่จะเชื่อม อ๋อ สายไฟแบบมีสัญลักษณ์ด้วย อันนี้คือตอนแรกๆพี่กิ๊ฟดูแต่สีนะ เพิ่งสังเกตว่ามีสัญลักษณ์ด้วย เอาไว้สำหรับคนตาบอดสีละมั้งเนี่ย ใช่ไหม โอเค กดดาวน์โหลดก่อนนะคะ โอ้ แล้วคืออย่างเงี้ยเบาะแสจะทำยังไง ฆาตกรที่พวกเราตั้งเอาไว้ยังไม่รู้นะคะ ว่ามันจะสมดุลไหม แต่ว่าตั้งไว้2คนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนปกติเลย แต่พี่คิดว่ามันน่าจะยากขึ้นหรือเปล่า หรือว่ายังไง อุ้ยตาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปกดทางนู้นให้แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไปกดให้นะจ๊ะ ตรงนี้ เฮ้ยศพ เดี๋ยว
ตาย โอ้โห
เราเดินออกมาทางขวาปะ แล้วก็เจออ่ะ เราไม่รู้ว่าคือใครด้วยอ่ะแม่งเอ้ย
คือผมอ่ะ
ไม่มีเบาะแสอะไรด้วยอ่ะ
ต่อหน้าเลยนะ
คุณกิ๊ฟเป็นคนกดใช่ไหม
แล้วใคร แล้วคือเห็น
คุณกิ๊ฟ
ฮะ
ใครฆ่าไหม
เราเป็นคนเจอศพ
เดี๋ยวก่อนคุณกิ๊ฟอยู่ตอนนั้นอยู่ไหนบ้างตอนนี้คุณกิ๊ฟไปเจอ
<coughs> เราไปห้องแล้วเราก็ไปกดดูว่าคนอยู่ตำแหน่งไหนบ้างอ่ะ
ตอนคุณกิ๊ฟเห็นประตูปิดไหม
เห็น
ผมอยู่ในห้องข้างซ้ายบนของคุณกิ๊ฟอะอยู่ด้วยกันแต่ว่า
อ๋อ เราเห็นนิวคุงเหมือนมองเราไม่ระแวงไม่กล้าเข้าใกล้ไงเราก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้นิวคุงเหมือนกันแล้วพอประตูเปิดเราก็เดินเข้ามาทำ
นั่นแหละ อืม อ่า
quest
อ่า
แล้วพอเราเห็นอะไรนะออกซิเจนหมดใช่ป่ะเราก็เลยเดินขึ้นไปแล้วก็ออกขวาปุ๊บอ้าวเฮ้ยเจอศพ
อ่า ผมก็ไปกับคุณกิ๊ฟนั่นแหละก็ไปจะไปลงไปแก้มกันแต่เจอคุณกิ๊ฟ
ผมมีข้อสงสัยครับ
เจอศพกันนิวคุง
ผมมีข้อสงสัยครับใครโดนขังอยู่ในห้องพลังงานด้วยกันกับผมใครโดน
อืม อ้าวแล้วใคร
มีคนหลุดที่ไม่ใช่คนตาย
เดี๋ยว
เกมนี้ยากขึ้นอีกแล้วเหรอ
อยู่ในห้อง
อืม
ใครหลุดวะ
สคริปต์กันก่อนเถอะ
นั่นสิ
คลิปก่อนคลิปก่อน
โหมันยากเกินว่ะยากมากเลยอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ใครตาย
จริงๆจำนวน8
โอ้
คนเหรอ อืม
ไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครโหวตแล้วโหวต
เดี๋ยว
อ้าวใครบวกใคร
ใคร
โอ้ใครโหวต
อ๋อ
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้ใครโหวตไม่รู้โหวตใคร
ใครนี่
ไอ้โตก็หายนะใช่ไหม
ปะ โอ้ตายห่าแล้วค่ะ ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเรามี quest ห้องพยาบาลอ๋อเป็นน้ำเติมน้ำยาค่ะ เดี๋ยวห้องพยาบาล โอเค เช็ค แล้วจะเช็คยังไงวะ เอ้ยเรามี quest ตรงนี้เรามี quest ตรงนี้ ตึ๊บ โอเคอยู่กัน4คน <laughs> เราอยู่ด้วยกันน่าจะอุ่นใจกว่าไหมเนี่ยโอเคแล้วก็เดิน อะไรนะมันคือเครื่องอะไรอะ ทำไมเขาเดินมาใกล้เรา น่ากลัวจัง เดินขึ้นมาไม่เนาะ โอ้ย เราเจอศพอีกแล้วอยู่หน้าห้องตัดไฟอ่ะ
ตัดไฟ
กับกิฟ
อืม
เราเดินมากับกิฟ
เจอศพหน้าห้องหน้าห้องตัดไฟอ่ะ
ใช่ใช่เราเดินมากับเธอนะเธอ
เธอคือคนไหนวะ
เราเดินเธอเดินตามฉันมาน่ะเราเดินมากับ
อื ม
แยกสีไม่ออกเรารู้ว่ามีคนเดินตามเรามาแต่เราไม่รู้ว่าคนเดินตามมาคือคนไหน
เธอ
ไม่มีเบาะแสอะไรเลย
เอฟเจ็ด
ต้นเดาสุ่มเลยล่ะงานนี้
โอ้
เพราะไม่รู้ด้วยว่า
มันจะเดายังไงอะ
เราอะเราสีเทา
ใคร
เทาอะไร
เทาไหนอะ
ผมสีเทาเหมือนกันครับผม
เทาไหนอะ ผมก็เทา ผมก็เทาเนี่ย
ฮอตแย่เว้ย
แล้วไม่รู้ฆาตกรเหลือหนึ่งหรือเหลือสองอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเอา
เขาอาจจะหลุดไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คนที่หลุดเป็นฆาตกรหรือเปล่าอ่ะ
เป็นไปได้อยู่ครับผม
ไม่รู้
เราอะสีเทา
เทาอ่อนเลยเข้มครับ
เทากลางกลาง
ผมว่าเทาน่าสงสัยมากท่าน
เทากลางกลางเทากลางกลาง
ผมว่าเทาแน่นอนเลย
เราเดินตามกิฟไปอยู่ตลอด
และเทาเรานี่คือเข้มหรืออ่อนเนี่ยเทา
อืม
ของเธอสีดำ
เราเนี่ย มันไม่ดำ
อ่อนดำอ่อน
ดำอ่อนๆ
มันก็คือเทาเข้มไง
เหมือนเทาเข้ม
30 วิต้องตัดสินใจแล้วครับ
เทาเข้ม
ๆเทาอ่อนๆอะไรก็ว่าไปท่าน
ดำอ่อน
โอ้ ยไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ยังไม่รู้
ต้องจิ้มจุ่มเหรอจิ้มจุ่มเหรอ
ทำอะไร จิ้มจุ่มแล้ว
จิ้มจุ่มแล้วล่ะงานนี้ต้องจิ้มจุ่มแล้วล่ะครับ <laughs> จุ่มใคร
เอางั้นเหรอครับผม
ใครจุ่มใครบ้างไม่รู้เลยเนี่ย
มัวแล้วเนี่ยอะ
มั่วไปเลย เอาเข้ากัน
อ้าว
แล้วใครมาบวชเราวะ
ด้วย
โอ้โห
นี่คืออะไรเนี่ย
ดำเข้มหมดกิฟเดี๋ยวทำไมดำเข้มหมดกิฟอ่ะทำไมดำเข้มหมดกิฟผิดปกติแล้วทุกคนผิดปกติแล้ว
ดำไหนใครดำมีดำเข้มกี่คนโอ้ยงง
ตายแล้วโอ้โห เดี๋ยว impostor ยังเหลือ2ตายล่ะ
รู้ได้ไงว่าเหลือสองอะ รู้ได้ยังไงตายดีกว่าฆ่าตัวตายแป๊บ อันนี้ปะ ถูกด้วย <laughs> มันถูกได้ยังไงวะ
รายการแล้วล่ะพี่น้องครับ impostor เหลืออีกตั้ง2คนครับเราต้องโหวตนะจริงๆครับ
ครับ
จะโหวตใครอะคะ
โหวตใครอ่ะ
โหวตผิดทีนึงก็เรียบร้อย
เอางี้
พี่ขอถามนิดนึงโซล่าอยู่ไหน
เลยนะ
ผม
อืม
อยู่ไหน
ขวาบนไงใช่ไหมคนกดปุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สีโซล่าอะตรงไหน
นั่นก็คนกดไงครับคนกดปุ่มเลย
และกิฟอะกิฟ
เราไม่รู้ว่าตัวเราคือตัวไหนอะน่าจะตัวซ้ายอะซ้ายล่างเอ้ย
เอ้า
เวรกรรม
ซ้ายที่สองซ้ายแถวสองอะที่มันมีห่างๆหน่อยอะชื่อห่างๆหน่อย
<laughs> มียังหาแคบๆด้วย
ใช่ใช่ เราสงสัยไอ้ ดำๆเข้มไอ้สีเข้มเหมือนเราอะแต่ทีดีใช่มาโถเราหวดเราทำไมวะ
ใช่เพราะว่าโหวตกิฟเพราะโหวตกิฟ เพ ราะว่ากิฟอะเจอค่ะเจอศพตลอดเลยพร้อมแล้วครั้งที่แล้วกิฟเจอพร้อมเราไม่ใช่แน่
ใช่แล้วเราก็เจอพร้อมนิวคุงด้วย
อืม
โอ้โห
โหถูกไหม
นี่ไข่
หมายถึงจิ้มถูกแต่ไม่รู้คนนั้นคือใคร
ท่วมท้น
แล้วเขาเป็น ไม่เป็นด้ว
ไม่ได้เป็นด้วย
ไม่ใช่ด้วยไอ้บ้าไอ้แพ้แล้วเนี่ยโอ้
ย
ชนะแล้ว
ใครตัวรู้ว่าใครเป็นบ้าง
เย้
น้องคนนี้ใคร
หนู
เราเป็นเองอ่ะเราเป็นกับอากิมาตา
อ๋อ
โอ้
ผมเนี่ยหนักสุดเลยตายตั้งแต่แรก
เราว่า ต้องปรับให้ฆาตกรเหลือคนเดียว
ใช่เห็นด้วยฆาตกรคนเดียวหนึ่งสองไอ้โตอยู่ไหมไอ้โต
คนเดียว
ไอ้โต
ไอ้โตหลุดมาเมื่อกี้
หลุดเหมือนกันที่หลุดเหมือนกัน
คือผมอยู่ในมือถือ
ว่า
แล้วคอม
ตกเกินไป
แล้วคอมนาย
แล้ว คอมอ่ะแม่งไม่มีเน็ต
อ้าว
ไม่รู้เน็ตบินแต่ตอนนี้ใช้ 4G มือถือไงโถ่
ไม่เป็นไรนะโตไม่เป็นไร
ไอ้โตเล่นงานมือถือเลยไอ้โต
เดี๋ยว
เวอร์ชันมือถือ
เล่นด้วยกันขำๆก็ได้
และไอ้โตก็จะรู้คนเดียวว่าใครสีอะไร
จริงด้วย
แต่ไอ้โตบอกคนอื่นไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าคนอื่นไม่เห็นสีไง
อืม
เป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม <laughs> โอเค ดู quest ก่อน ออกซิเจน เราไปต้องไปทำ quest ที่ห้องออกซิเจน อุ้ยตาย สีอ่อนๆนะคะ เป็นเพื่อนเรา โอ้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 แล้วก็คงมีคนไปกดนั่นแหละ คิดว่างั้นนะ ดาวน์โหลดไป มีคนไปกดยังเนี่ย เฮ้ย มีใครไปกดเหรอ หรือทุกคนคิดแบบเราหมด หายใจไม่ออกตายนะ ไม่อยากให้ใครตามมาเลยค่ะตอนนี้ มันดูยากมากเลยอะค่ะ อุ๊ย เรามี quest สแกนตัว อันนี้ใครเข้าห้องสแกน ไม่ว่าจะมาดูเราเฉยๆหรือว่าจะมาฆ่าเราก็
ผมเจอศพครับเขาตายอยู่ในห้องเขาเรียกว่าอะไรนะห้องวงจรปิดผมเห็นคนฆาตกรรมด้วยตัวดำๆหน่อยครับ
ดำๆเลย
ดำไหนอะ
ดำไหน
เข้มๆครับสีของคนฆาตกรรมเข้มๆครับ
เข้ม
เข้มแล้วชื่อสั้นชื่อยาวชื่ออะไรแบบไหนบ้างไหม
อยู่นะ
มันมีชื่ออักษรอะไรโชว์ไหม
ผมว่าน่าจะเรียงกันสวยงามอยู่นะ
เรียงกันสวยงาม
และเรียงเยอะเรียงน้อย
เรียง
สองคน
ใช่มีเรียงแน่นกับเรียงไม่แน่น
เรียงแน่นกับเรียงไม่แน่น
เรียงหนักไหมเรียงหนักไหมสีเขาอ่ะ
โอ้ย
ผมมีข้อมูลให้แค่นี้ผมไม่รู้แล้วนอกจากนี้
ไม่เอ้ย
ใครเป็นคนตายท่านเกรซหรือเปล่าเงียบๆ
เป็นไปได้
น่าจะใช่
โอ้น่าสงสาร
โอเค
งั้นเลือกเอาตามสะดวกเลย
เอางี้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นสีไหนไหมเข้มๆอ่ะ
คือเข้ม
ผมรู้ว่าผมอยู่ในกลุ่มเข้มๆอยู่
ใครอยู่ขวาบนไหมขวาบนสภาพมาขวาบนใคร
เราน่าจะอยู่ซ้ายล่าง
แล้วใครขวาล่าง
ขวาล่างผมมั้ง
คือมันใกล้เคียงกันเกินผมว่าจำไม่ได้ว่าสีตัวเองคือประมาณไหน
ตัวเองเหมือนกันเนี่ยเอาจริง
ๆแล้วเราควรจะสุ่มบวชหรือว่าจะปล่อยดี
เอาไปว่าบวชตามชอบเลย30วิ
ตาม
ชอบเลยนะอะไรเนี่ยบ้าไปแล้ว
อย่างนี้เลยเหรอ
คนอื่นได้ไหมเนี่ย
อย่างนี้แหละเอาอย่างนี้
เข้มสุดโดน
ใคร
เข้มสุด
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่นะ
เข้มเลยนะเข้มเลย
และ
ได้ด้วย
โดนเลยเนี่ยใครวะน่ะ
คนร้าย
ฆ่าได้ฉันควรจะฆ่าได้
สุดยอดอ่ะ
ได้ยังไง
นี้ก็ได้เหรอ
ไปก่อนแท้แต่จะมารู้เรื่องจริงของฉันนายอยากรู้ไหมว่าความจริงนั่นคืออะไร
อะไร
ตอนแรกจะคิดว่าฉันเป็นคนนะหากล่ะ เขาอยู่ตั้งนาน
แล้วรู้ตอนไหนอ่ะคุณครูรู้ตอนไหนว่าตัวเองเป็นฆาตกรคุณครู
รู้ตอนที่มีคนยืนข้างๆผมลงไอ้ห้องเติมน้ำมันนะว่าผมไม่ได้ทิ้งขยะนี่หว่า
ตอนแรกไม่เห็นเราคนเดียวอ่ะตอนแรก
เมื่อกี้ไปทิ้งขยะกับพี่เมื่อกี้ก็พี่อยู่อ่ะ
ผมว่าแบบไอ้เอ๊ะทำไมขยะเราแม่งทิ้งนานจังวะ
เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วนะคะ คือตอนด่านเนี้ยถ้าเป็นฆาตกรน่าจะโคตรมัน <laughs> ฆ่าเนียนๆแบบอโชอโช โอ้ไม่ใช่อันนี้ คือนอกจากเกมชื่อทุกคนดูไม่รู้เรื่องตัวหนังสือไม่รู้เรื่องแล้ว เกมยังดูไม่รู้เรื่องว่าไหน quest เราอยู่ไหนด้วยนะคะเนี่ยเพราะมันไม่เห็นขอบสีเหลืองๆแล้วใช่ไหมล่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะคะที่ฆาตกรมีคนเดียวเพราะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะตายมันก็มียากขึ้นอุ้ยตายตาย
ผมเจอศพอีกแล้วแต่ครั้งนี้ไม่ฆาตกร
เจอตรงไหน
เจอขวาล่างขวาล่างเลย
แต่ใครตายวะ
คุณครูตาย
หรือโซลาแก้แค้นวะ
ผมว่าเป็นไปได้
โซล่าไม่น่าแก้แค้นนะเพราะว่าเขายังจิ้วอยู่พี่
ต้องเป็นแฝดสี่นี่แหละแฝดสี่ของกลุ่มพวกเราเนี่ย
แฝดสี่เนี่ยแฝดสี่เนี่ย
เมื่อกี้
พี่มีสแกนตัว
เอายังไงจะปล่อยไปก่อน
สีอ่อนก็ไปด้วยพยายามไปด้วยกันแล้วกัน
แล้วพวกเราเข้ม
พวกเราเข้มก็คงต้องแยกย้ายกันทำ quest ตามอัธยภาพ
สี่คนนะไปด้วยกันเลยมา
อ๋อโอเค
มันต้องให้สีเข้มตายไปบ้างถึงจะได้ค่อยๆตัดตัวเลือกไงสีอ่อนเขาบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ พวกเขาก็ยังอยู่ดีนะคะแฝดคู่เนี่ย ระแวงวะ <laughs> ระแวงมากเลยอะตอนเนี้ย โอเค รีบทำ quest ก่อนดีกว่าค่ะ ถ้า quest จบก็จะได้จบ โห ตืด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  ตายไหมเนี่ย หายใจไม่ออกตาย โอ้ จะหายใจไม่ออกตาย นั่นไง แล้วไม่มีใครไปทำออกซิเจนละ
คนอื่นไม่ไปทำทำอะไรกันอยู่
ใครกำลังทำอยู่แล้วทำไม่ทันเนี่ย
เปล่าเขายืน AFK มาเขาเป็นฆาตกรยังไงล่ะ
อ้าว
โอ้โหแล้ว
ตกลง
ใครเป็นฆาตกรสรุปใครเป็นฆาตกร
ผมเองครับ
คนอื่นไปทำไม่มีใครทำเลย
เราอยู่ซ้ายสุดเลยไกลสุดอะเลยไม่ได้แปลงอะ
อ้าว
เราสแกนตัวต่อหน้าโซล่าแล้วก็กี้ด้วย
เอาตามตรงเลยครับแทบจำไม่ได้
ไม่ได้เลยครับจบจริง
ไม่ได้แล้วใครเนี่ยเห็นยืนนิ่งๆนี่ก็ทำอยู่
กลมกลืนอะไร
เอาอย่างนี้ละกันจะได้แบ่งเป็นทีมอ่อนๆเข้มๆ
เออ
ไม่ไหวถ้าสีเหมือนกันเกินไปคือมันไม่ไหวจริงไม่ปวดหัวมากจะอ้วกแล้ว <laughs> อย่างยากอะ ยิงกระบาดติ้วๆระหว่างที่ยิง แม่งโดนกิดนั่นไงล่ะคะ ไอ้เล่นะ เห็นกดดิกด
นานี่
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
รวดเร็วมาก
กี้เจอศพอยู่ตรงห้องยิงจิ้วจิ้วพี่
ยิงจิ้วจิ้ว
คนร้ายสีเข้มด้วย
ที่กี้พอจำได้ก่อนที่กี้จะไปเจอคือกี้เห็นสีเข้มแต่มันเข้มไหน
ใช่ใช่ใช่
เอ้าสิบหายแล้ว
เข้มอยู่ใกล้ๆตรงนั้นที่สุดแล้วพี่
มีสามเข้มครับตอนนี้มีสามเข้มครับ
พี่เลี้ยวซ้ายมาพี่ไม่เกี่ยวพี่เลี้ยวซ้ายมาพี่มากด1 2 3 4 6 7 8 9 10พี่เป็นสีดำขวาบน
ขวาบนโอเค แสดงว่า
กำลังรูดการ์ดแอดมินอยู่
จับตามองเทาๆดำๆ
นี่ใครเห็นกี้เห็น
สามคนนะมีสามคนอ่ะครูนายคนไหนจะได้จำไว้
ไอ้คนแจ้งกี้หรือใครหรือโซล่า
นะ
คนแจ้งคือกี้ฮะ
ครับผม
หิวจัง ให้ตายสิคะคือตอนเนี้ย พี่จำได้ว่าคนฆาตกรอ่ะคือคนสีประมาณเข้มๆน่าจะสองคนนี้หรือเปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใครคือฆาตกรค่ะ ช่วยออกซิเจนคนอื่นก็ไม่ได้ด้วย ช่วยออกซิเจนเขาก็ไม่ได้ด้วย โอ้ ทำจริงหรือเปล่า อาจจะไม่ทำ นั่นไงไม่ได้ทำนั่นไงฆาตกร ยังไง กดสิขาวที่ใครเนี่ยยืนดูอะไรเรา
ผมอยากบอกเลยว่าผมเห็น
เอ้าไม่ใช่
ผมว่าผมรู้
ไม่ใช่แล้ว
เห็นเลย
ผมว่าผมรู้
ไม่ใช่แล้วคุณครู
เดี๋ยวพี่เกสจะโทษผมเหรอ
ใช่พี่เห็นคุณครูอยู่กับศพ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
ผมไม่รู้ว่าใครคนไหนแต่ผมเห็นสีขาวจั๊วยืนอยู่บนศพเลย
เห็นใช่ไหม
ขาวจั๊ว
เมื่อกี้
ขาวจั๊วยืนอยู่บนศพเลย
ขาวจั๊วเลยใช่แล้วคือ
เมื่อกี้
ไปทิ้งขยะมาทุกคนเห็น
แล้วพี่อยากดูไหมว่าผมทำอะไรบ้างแต่ละอย่าง
เอามา
คนแน่ฆ่าคนแน่ๆเลย
ถามก่อนผมถามเนี่ยทุกคนเลยว่าอยากรู้ไหมว่าผมทำอะไรบ้างเมื่อกี้
โอ้ยคุณครู
ทำอะไรบ้าง
แล้วทำไม
ก็ผมไปทิ้งขยะมาเมื่อกี้แล้วก็ตอนนั้นก็คือตอนที่บอกให้ไป support กับท่านแบงค์ผมก็ไปเมื่อกี้ไปยืนอยู่แล้วก็เห็นไม้พอดี ผมทำไอ้อยู่ห้องโอโซนเลยเมื่อกี้ผมกำลังเด็ด
ไม่แต่ไม่ท่านไปยืนอยู่ตรงศพขนาดนั้นเลย
ตอนนั้นผมกำลังจะกดโหวตเลยผมเห็นคนอยู่ แต่ผมกดโหวตไม่ทันเพราะว่าออกซิเจนมันมาก่อนท่าน
ออกซิเจนไม่สำคัญ
ก็แล้วแต่ท่านท่านจะโหวตก็โหวตเสียคนดีไปแค่คนเดียวแค่นั้นเอง
ไม่สำคัญ
นี่
เลยเข้าใจป่ะกดแจ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
แจ้งเลยได้ไงพี่ก็ในเมื่อผมก็บอกอยู่เมื่อกี้ผมกดมืออยู่ไม่เชื่อลองดูแล้วแต่
นี่คือครูปะนี่คนไหนครู
อันนั้นก็สีขาวๆเลยใส่ได้หลายท่านคือคนครู
ลองดูท่านผมบอกแล้วเสียมือดีแน่
เชด ไม่ยืนใกล้เกิน
เดี๋ยวนะ
จะบ้าตาย คุณครูไปเล่นแล้ว
จบลงแล้ว โอ้ละ จบลงแล้ว
เดี๋ยวท่านแบงค์ยังไม่นี่
ไม่ได้แล้ว
มันยังไม่จบครับผมใจเย็นดิ
ทิ้งขยะต่อหน้า
ท่านนิวท่านทำอะไรมาบ้าง
ผมสแกนบัตรแล้วก็ไปไอ้ตรงไฟฟ้าตรงที่กดหนึ่งเรียกอะไร
5
ครั้ง5 ครั้งแล้ว
แต่ว่านิวคุงแปลกๆค่ะนิวคุงไม่แสดง
เมื่อกี้ไม่ท่านเกรซก็ท่านครูอยู่ตรงนั้นท่านมันไม่ใช่ท่านครูผมว่าน่าจะเป็นท่านเกรซ
แต่เกรซเพิ่งทิ้งขยะโตเกรซเพิ่งท่านแบง
มีใครมองท่านบ้างครับผม
อันนี้ไม่ใช่นิวคุงก็เป็นท่านแบงค์ละ
ขาวๆมองกันหมดเลย
ไม่น่าใช่เกรซคิดว่านะมั้ง
ท่านนิวว่าไงผมว่าน่าจะเป็นท่านเกรซ
หรือว่าเกรซเรียน skill ตอแหลมา
ท่านแบงค์อย่ามาโบยอย่ามาโบยเกรซขวาบนแล้วเกรซเพิ่งทิ้งขยะไป
เขามีอยู่2คนจริงๆที่สงสัยเมื่อกี้
โอ๊ยฆาตกรชนะแล้วนี่
จริงเหรอ
ขอบคุณมากท่านแบงค์
แม่
ขอบทหน่อยเถอะคุณครูทำไมเจอศพไม่กดโหวตวะฮะ
น่าผมเลยงงว่าน่าจะเป็น2คนนั้น
ไม่คุณครูกดโหวตได้ทันทีคุณครูไม่ต้องไปแก้ออกซิเจนไม่ต้องกดโหวตได้เลย
คือมันเวลามันจะหมดไงผมก็เลยไปลำดับความสำคัญตรงนั้นก่อน
ไม่คุณครูลำดับความสำคัญผิดคุณครูเจอศพปุ๊บต้องกดเลยออกซิเจนจะถูกกู้คืนอัตโนมัติ คุณ ปันโท
ครับผม
แล้วคุณครูเห็นฆาตกรคุณครูยืนเฉยๆปล่อยให้ศพเน่าในสวนออกซิเจนแบบ
ถึงผมเห็นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ดีไงประเด็นเนี่ย
คุณครูก็กดโหวตไปก่อนเลย
กดโหวตอ่ะคือออกซิเจนก็คือจะยกเลิกไปเลยเหมือนกัน
ใช่
ใช่
มันหยุดได้ด้วย
ศพเป็นอันดับหนึ่ง
ตรงนั้นน่ะผมไม่รู้ผมเพิ่งรู้ตอนนี้แหละ ที่เล่นมานานเนี่ยเพิ่งรู้
ไอ้บ้าเอ้ย
มีคำพูดของท่านที่ท่านต้องจำนี้ขึ้นใจนะครับจนเชื่อมั่นในความง่าวของคุณครูไว้
ใช่โอ้สติกเกอร์ลาย Gibpuri และของเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ